วันนี้มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นเหตุการณ์ที่ดูเผินๆ เหมือนจะธรรมดามากๆนะ แต่เชื่อไหมครับว่าพอรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้โห มันเปลี่ยนความรู้สึกของทุกคนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ใช่ครับ เรื่องนี้แหละครับที่จะพาเราไปดูกันว่า พลังของการรับรู้ หรือการที่เราตัดสินอะไรไปเร็วๆเนี่ย มันส่งผลยังไง แล้วบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ ไม่แน่ว่าอาจจะทำให้เรามองโลกเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ
เอาละครับ มาลองนึกภาพตามกันนะครับ เราอยู่บนรถไฟฟ้า ตอนเย็นๆ ช่วงเลิกงานเลย คนก็จะแน่นๆ หน่อยใช่ไหมครับ ทุกคนก็ดูเหนื่อยๆ อยากจะกลับบ้านให้เร็วที่สุด บรรยากาศมันก็จะตึงๆ หน่อย เงียบๆ เร่งรีบ
แล้วจู่ๆครับ ความเงียบที่ว่าเนี่ยก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงเด็กสองคน ตอนแรกๆก็เออน่ารักดีนะ มีเสียงหัวเราะคิกคัก แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ เด็กสองคนก็เริ่มวิ่งเล่นกันเสียงดังลั่นไปทั้งขบวนเลย คราวนี้เริ่มวุ่นวายแล้ว แต่ที่มันแปลกกว่านั้นก็คือ พ่อของเด็กครับ เขานั่งนิ่งเฉยเลย คือไม่ห้าม ไม่ดุ ไม่พูดอะไรกับลูกสักคำเดียว เหมือนใจลอยไปไหนก็ไม่รู้ แน่นอนครับว่าสายตาของคนทั้งขบวนก็เริ่มมองไปที่เขา แล้วก็เป็นสายตาที่ไม่ค่อยพอใจซะด้วยสิ
ผมว่าในใจของหลายๆ คนตอนนั้น รวมถึงคนเล่าเรื่องเองด้วยเนี่ยนะ คงคิดเหมือนกันเป๊ะเลย เฮ้ยทำไมไม่ดูแลลูกเลยเนี่ย ปล่อยให้วิ่งเล่นเสียงดังขนาดนี้ได้ยังไง เห็นไหมครับ นี่คือการตัดสินที่มันเกิดขึ้นเร็วมาก ปุ๊บปั๊บในหัวเลย
แต่แล้วครับท่ามกลางความหงุดหงิดเงียบๆนั้นน่ะก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งลุกขึ้นมาเดินไปนั่งข้างๆ คุณพ่อคนนั้น แล้วก็ถามเบาๆด้วยความห่วงใยว่า คุณโอเคไหมคะ ดูเหนื่อยๆนะ โหคำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับ กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดเลย คุณพ่อคนนั้นค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมาครับ ดวงตาของเขาแดงก่ำ มีน้ำตาคลออยู่ แล้วเขาก็ตอบกลับมาด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า วันนี้ภรรยาผมเพิ่งจากไปเองครับ แล้วเขาก็พูดต่อนะครับ เสียงของเขาสั่นเครือเลย ลูกสองคนเขายังไม่เข้าใจหรอกครับ ว่าทำไมแม่ถึงไม่กลับบ้าน ส่วนผม ผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงต่อไปดี
พอสิ้นเสียงของเขาเท่านั้นแหละครับ บรรยากาศในรถไฟฟ้าทั้งขบวนคือ เงียบกริบเลย ไอ้ความรู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจเสียงดังน่ารำคาญที่มันเคยมีอยู่เต็มไปหมดเนี่ย มันหายวับไปกับตาเลยครับ เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งๆที่เด็กสองคนก็ยังวิ่งเล่นอยู่นะ แต่แปลกมาก ไม่มีใครรู้สึกว่ามันน่ารำคาญอีกแล้ว
โอ้เป็นเรื่องที่ทรงพลังมากเลยใช่ไหมครับ มันแสดงให้เห็นชัดๆเลยว่าแค่ข้อมูลชิ้นเดียวเนี่ยเปลี่ยนมุมมองเราได้ขนาดไหน เอาละครับ ทีนี้แหละเราจะมาเจาะลึกกัน มาวิเคราะห์กันแบบลึกๆเลยว่าไอ้ปรากฏการณ์ในหัวที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลกับชีวิตเรายังไงบ้าง
สิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนบนรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าความคิดอัตโนมัติ หรือ automatic thought ครับ พูดง่ายๆมันคือทางลัดของสมองนะครับ เวลาที่เราเหนื่อยๆหรือเครียดๆเนี่ย สมองเราจะขี้เกียจคิดอะไรซับซ้อน มันก็จะหาข้อสรุปที่เร็วที่สุด ง่ายที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ ดันเอนเอียงไปในทางลบซะด้วย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะ มันเป็นกลไกการทำงานของสมองตามธรรมชาติเลยครับ แล้วเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เป็นผู้ดูแล ไม่ว่าจะเป็นการดูแลคนป่วย ดูแลพ่อแม่ ดูแลลูกหรือใครก็ตาม เพราะบทบาทเนี้ยมันทำให้ใจเราเหนื่อยง่ายเป็นพิเศษเลย แล้วพอเราเหนื่อยมากๆเข้า สมองก็จะยิ่งเข้าสู่โหมดความคิดอัตโนมัติแบบลบๆเนี่ยบ่อยขึ้นไปอีก ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ดูแล บางทีในหัวมันก็แวบขึ้นมาเองเลยว่า โอ๊ยทำไมผู้ป่วยไม่ร่วมมือเลย หรือทำไมขี้บ่นจัง หนักเข้าหน่อยก็อาจจะเป็นทำไมต้องเป็นเราคนเดียวที่ต้องแบกทุกอย่างไว้ด้วยเนี่ย ความคิดพวกนี้มันมาเร็วมากเลยนะครับ มาแบบไม่ทันให้เราได้ตั้งตัวเลยด้วยซ้ำ และคำถามคือเราจะทำยังไงกับมันดีล่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ ไม่ใช่การไปห้าม ไม่ใช่การไปบอกตัวเองว่า ห้ามคิดนะ เพราะยิ่งห้ามมันจะยิ่งคิด แต่หัวใจของมันจริง ๆ คือการรู้ทันครับ แค่รู้ตัวว่า อ๋อ ตอนนี้เรากำลังคิดแบบนี้อยู่นะ แค่นั้นเลย ซึ่งมันนำมาสู่ 2 ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ ที่จะช่วยให้ใจเราเบาขึ้นเยอะเลย 1 คือรู้ทันความคิดที่มันผุดขึ้นมา แค่สังเกตเห็นมันเฉยๆ ไม่ต้องไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี และ 2 หยุดแล้วลองถามตัวเองดูสักนิดว่า เอ๊ะมันอาจจะมีมุมมองอื่นอีกหรือเปล่านะ ก็เหมือนกับผู้โดยสารคนนั้นบนรถไฟฟ้าไงครับ แทนที่จะด่วนตัดสิน เขาเลือกที่จะหยุด แล้วลองมองหาความเป็นไปได้อื่นดู และนี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของมัน แค่การเปลี่ยนมุมคิด แค่การหยุดถามตัวเองนิดเดียวจริง ๆ มันสามารถเปลี่ยนความรู้สึกที่หนักอึ้งของเราให้มันเบาลงได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แล้วพอใจเราเบาลงแล้วเนี่ย เราก็จะมีพลัง มีแรงกลับไปดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลคนที่เรารักได้ดีขึ้นด้วย
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีบ่อยแค่ไหนกันที่เราเผลอตัดสินใครบางคนไปจากภาพที่เราเห็นแค่แวบแรก แล้วถ้าเราลองหยุดสักนิดหนึ่ง ลองมองหาเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างหลังดูบ้าง บางทีเบื้องหลังพฤติกรรมที่เราไม่เข้าใจ อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยรู้เลยก็ได้นะครับ